มาต่อกันที่ชาวบ้านพากันไปเก็บพริกขี้กาแล้วก็มะเขือพวงป่าขายสร้างรายได้โดยไม่ต้องลงทุนค่ะ ชาวบ้านหมู่บ้านซับเจริญหมู่ที่ 11 ตำบลโคกกระชาย อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา พากันเข้าป่าตระเวนหาเก็บผักหลากหลายชนิดที่ขึ้นกระจายอยู่ทั่วป่าท้ายหมู่บ้าน ซึ่งที่นี่เป็นสวนป่าปลูกใหม่ที่ทางหน่วยงานราชการของภาครัฐ มาปลูกป่าไม้ทดแทนป่าที่เคยเสื่อมโทรมไปก่อนหน้านี้ โดยบริเวณนี้จะมีผักนานาชนิดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยมีบรรดาสัตว์ต่างๆ อย่างเช่นนก หนูที่ออกไปหากินแล้วมาถ่ายทิ้งเอาไว้ จนเกิดการกระจายพันธุ์ของเมล็ดพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะพริก มะเขือพวงที่มีขึ้นกระจายอยู่เต็มป่า ชาวบ้านสามารถเข้าไปเก็บมาหารายได้เสริมเป็นอย่างดี โดยไม่ต้องลงทุนในการปลูก และลูกค้าที่ซื้อไปก็มั่นใจได้ว่าเป็นผักที่ปลอดสารเคมีอย่างแน่นอน ซึ่งทางด้านนายวันลบอำรุงชาวบ้านซับเจริญได้เปิดเผยว่า ที่ป่าท้ายหมู่บ้านนี้เป็นแปลงปลูกป่าของภาครัฐ ชาวบ้านมักจะพากันมาหาเก็บผักที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนใหญ่ก็จะมีมะเขือพวง พริก กระบุก เห็ดป่าเป็นต้น ในช่วงนี้จะมีมะเขือพวงกับพริกเยอะเป็นพิเศษค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพริกที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพริกขี้กา เป็นพริกที่นกหลากหลายชนิดนั้นชอบกิน แล้วก็พากันบินตระเวนไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะถ่ายมูลลงมาบนพื้น ซึ่งก็จะมีเมล็ดพริกติดมากับมูลด้วย จึงทำให้พริกนั้นแพร่ขยายพันธุ์ทั่วผืนป่า เช่นเดียวกับมะเขือพวงที่มีมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน และมะเขือพวงก็เป็นที่นิยมของตลาด เป็นผักที่ปลอดสารเคมีอย่างแท้จริง โดยราคาผักเหล่านี้ก็จะขึ้นลงตามท้องตลาดทั่วไป ชาวบ้านเมื่อเก็บมาได้ก็จะนำไปใส่ถุงวางขายหน้าบ้านของตนเอง แต่ถ้าวันไหนหามาได้มากๆ ก็จะส่งขายที่ตลาดใหญ่ๆ ร่วมกันกับผลผลิตทางการเกษตรชนิดอื่นที่ต้องส่งขายอยู่แล้ว โดยเฉพาะมะเขือพวงชาวบ้านบอกว่าปีนี้มีให้เก็บมากมาย ซึ่งในแต่ละปีชาวบ้านในพื้นที่ก็พาออกกันตระเวนหาเก็บผักตามธรรมชาติ มีรายได้เสริมนับหมื่นบาททีเดียวค่ะ